นะ เออเอ้ยจะไปตรงนู้นดีไหมอะ เออทำไง มาแล้วมาแล้ว ถ้าผมวิ่งไปนะคนนะมันตามผมมาจริงด้วยโอ้โห ก็แสดงว่ามันเห็นไกลถึงนู่นอ่ะเออ คือมันดมกลิ่นใช่ไหมหิวน่ะใช่ไหมเห็นสมองฉันน่ะนายกินสมองฉันไปไหนรอบแล้วจะตายไปกี่ครั้งนะ ถามหน่อย นี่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  ดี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 ตายได้เด้อ โอ้โหคนทหารยังไม่ไหวอ่ะแล้วผมจะไม่เหลือเลยอ่ะผมผมแบบบอกเลยว่า ไม่กี่นาทีเดี๋ยวมันก็จะมาเสริมอีกนะมันไงมาเสริมอีกแล้วเฮ้ยมันไม่เห็นผมเหรอ ไม่นะคุณลุงหนีไปคุณลุงจะมาหามันจะบวกกันขนาดนั้นเลยวะเนี่ยขนาดผมยังไม่ไหวอ่ะ คุณลุงห้าวเกินนะแถวนี้มีคนห้าวแล้วเนี่ยสบีคาน ขาไปดูเลยวะน่ะสบีคาน ตาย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  โอ้ย ข้างหน้ามีคนไก่ <laughs> จะได้ว่า คงน่าจะไม่เจอสกาเออเจอสกากรรมที่แบบโหดร้ายแน่นอนเจ้าไก่ตัวนั้น ตายซะโอ้ย สบีคานเอาไปตรงไหนเอาไปให้หมด โอ้ย เออทำไมเดียวมันต้องวางแผนก่อนนะ เราเนี่ย ต้องหาที่ซ่อนนะแล้วที่ซ่อนนั้นน่ะต้องไปที่ไหนสิเออ ถ้าง่ายๆเลยคือสร้างบ้าน แต่คงไม่ทันหรอกนะ เอ้ยซอมบี้พวกนี้มันก็ตามเรามันไม่หยุดเลยมันเห็นเราโคตรไกลแล้วก็มีทั่วโลกเลย เราต้องทำไงดีวะเนี่ย เอ่อ ถ้าให้เราคิดแบบคนฉลาดนะมั้ง แบบคนไม่ ไม่รู้เหมือนกันคนฉลาดเขาทำยังไงนะเขาอาจจะหาวิธีมั้งแต่ผมเหรอ กูดิครับรออะไรอ่ะเออรอเกยอ่ะโอ้ยรออะไรเหรอครับพี่น้องเอาล่ะคุณลุงรอเป็นอาหารเหยื่อมันแล้วกันนะครับคุณลุงมีขนไก่บ๊ายบายครับเฮ้ย กูดิรออะไรอ่ะมีหมาด้วยหมาด้วยหมาอย่าไอหมา นายเป็นหมาห้องห้องไม่ใช่เหรอเออเออเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่หมาเป็นไก่นี่หว่า โอ้โห เฮ้ย ยัยมันนี่ลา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 เฮ้โอ้ยเฮ้ยคุณลุงถึงกับไม่คุณลุงมันจะเดี้ยงไว้แล้วนะถ้าอยู่จากสภาพอุ้ยไอ้ซอมบี้อุ้ยมันนอน ซอมบี้ อย่ามาที่นี่ออกไป อย่ามาที่นี่ขอร้อง คุณลุง ไม่คุณลุงห้าวเกินมาในที่นี่ โอ้ มันจะสแกนหน้าอุ้ยตัวไหนวะน่ะ เมื่อกี้ตัวไหนวะ ค้างคาวอ่ะ ไม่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 ออกไปออกไปออกไป เดี๋ยวนี้เดี๋ยวต้องทำลายหลักฐานนะทำลายหมดทำลายการเชื่อมต่อเราจะไปเราจะไปติดต่อภายโลกกันนี่เอออือ อืมอืม ถ้าโกรธปุ๊บซอมบี้ก็จะมาเป็นฝูงแล้วเนี่ย อุ้ยซอมบี้ตีโคตรไกลไอ้ซอมบี้นี่อุ้ยไกลเกินอ่ะ เฮ้ยมันตีไกลจังเลยซอมบี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันตีไกลมาก ผมว่าไม่น่ารอดแน่นอนถ้าผม ถ้าผมอยู่นี่นานเกินไปมันผมไม่น่าไหวอ่ะ ไอ้ซอมบี้อย่าอุ้ยซอมบี้มันกระโดดได้ด้วยเฮ้ยซอมบี้มันโดดได้เหรอเฮ้ยเพิ่งรู้เออเฮ้ยมันซอมบี้โดดได้ด้วย เฮ้ยซอมบี้นี่มันฉลาดเกินไปแล้วคุณปกติมันเดินไม่ได้ดีกว่าไปแล้วเออ โอ้ซอมบี้บึกบึนอีกแล้วบึกบึนเดียวขนาดนั้น โอ้ยโอ้โหดอกไม้เต็มไปหมดเลยใครมันขุดดอกไม้แถวนี้วะเนี่ย ไปไปไปโอ้เออ ไม่รู้จักสเกลอะไรวะหน้าผมเนี่ยอุ้ยไม้ไม้ไม้ นี่ก็ไม้ไม้ไม้ อุ้ยแล้วล่ะเรามีไอ้ไม้แล้วไม้แล้วดิน เอาละปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เราต้องหนีวะนะหนีหนีหนี หาทางซ่อนหาทางซ่อน อุ้ย อุ้ย ซอมบี้เพียบเลย ไอ้กี้คุณทหารใช่ไหมอะไรคุณทหารช่วยผมด้วยครับผมโดนซอมบี้ไล่ เราต้องระวังผมว่าผมจะยังไง ต่อที่ต่อเลยต่อเลยต่อต่ออืมอืม เดี๋ยวซอมบี้นุ่มมันมาไม่ใช่เหรอ ชึบเออ เอาละตั้งมาเลย อ่า เราขุดไม้เอานะขุดไม้ขุดไม้ อ่าซอมบี้คงไม่คงไม่เห็นเราใช่ไหมคนถ้าผมอยู่ในไม้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเราต้องดูก่อนว่าถ้าเราขุดเนี่ย มันเราจะเจอสกากรรมที่โหดร้ายหรือเปล่าข้างล่างนี้ถ้าขุดได้ปุ๊บเราอาจจะไม่รอดเพราะว่ามันมีรูให้มันตีได้ เราแอบอันนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่ของคราฟของแล้วกัน มันคราฟได้ยี่สิบบล็อกเองอ่ะคือเรามีจำนวนก่อนที่โคตรจำกัดอ่ะคน คือเหมือนแบบโอ้ข้างหน้าก็จะตาย เป็นไหนก็ตายหมดเลยนะ โอ้ยเอาล่ะเราต้องสร้างดาบนะป้องกันตัวแล้วก็ขวาน แล้วก็ที่ขุดดินเนี่ยจำเป็นเลยนะ เพราะว่าเราเจอดินเนี่ยเราต้องรีบขุดเพราะงั้นเราอาจจะไม่รอด ต้องวางแผนก่อนนะ ต้นไม้น่ะน่าน่าอยู่มากเลยทีเนี้ยผมจะเป็นอีลิงอะลิงนะจะเป็นลิงเจ๊กเกียกกันนะปุ๊บชุบ เก็บปากกัว ต้องปากกัวนะ เอาล่ะสบิวด้านอะปากกัวไปหรอกหน้าเราอะไรปากกัวได้ อันแน่ ปากกัวไม่เป็นสีลาวอ่ะปากกัวไม่เป็นจุกบ้าเกือบตายใช่แล้วเราเอาล่ะเราต้องขุดก่อนไอ้เจอไอ้ซอมบี้ขาดน่ะ มันคานได้ไงวะน่ะคือมันคานได้วะนะคือ มันกระโดดได้มันใช้อย่างไงวะน่ะคือมันมีขานะคือขามันพังไปแล้วอ่ะก็มันคานก็ขามันนุ่งไปแล้วอ่ะขามันเดี้ยงไปแล้วอ่ะอีกคน แต่มันมันมันกระโดดได้ไงวะนะคือตัวอื่นกระโดดไม่ได้แต่ตัวนี้มันโดดได้วะ ผมถึงก็งงเลย ไอ้สมีคานไอ้นั่นไงไอ้นั่นนี่ไง มันว่ายน้ำยังไงวะนั่นอ่ะท่าอะไรวะน่ะฟรีสไตล์ยังไง เออมันก็มืดอยู่แล้วอ่ะมันเออทุกคนมันมันมีมีคืนสีแดงนะไอ้คืนสีแดงบอกเลยว่า มันคงไม่น่ารอดถึงวินาทีอ่ะ เออเอาล่ะเรามาขุดไม้กันต่อนะอย่าไปสนใจพวกซอมบี้นี่ดีกว่านะเพราะเราอยู่ที่ปลอดภัยแล้ว นี่มันต้องขุด เอาล่ะถ้าผมไม่ไหวเดี๋ยวผมก็ต่อบล็อกเลย เฮ้ยถือว่าสูงต้นไม้ในที่นี่ผมเลือกถูกจริงๆแฮะ นี่ตรงนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ยดีจังเลย มันไปหรือยังอ่ะ ผมดูตรงนี้ป่ะ ไอ้ตรงนี้มันจะไปหรือไม่อ่ะถ้าผมมันไม่เห็นผมอ่ะ โอ้มันอย่าบอกว่าเห็นทะลุได้อ่ะเดี๋ยวผมต้องแอบสักพักนึงแหละคนนะ เออเราขุดนะนะนะ นี่ อุ้ยข้างหน้ามี <laughs> ตกใจเลย เอาไม้มาตั้งไหมวะเนี่ย เอาเราสร้างบ้านบันไดดีกว่านะสร้างบ้านบนไม้ เออ อะไรวะรู้สึกมันใจไปตีผมวะ เนี่ยเฮ้ยรู้สึกมันมันมืดได้ไงวะเนี่ย อยู่มันก็มืดนะคุณ เออ นี่บ้านต้นไม้ผมนะคุณนะ แต่ว่าไม้มันก็จะหายเองนะนั่นแหละคือประเด็นเฮ้ย เฮ้ยมันเห็นผมอะ ก็แสดงว่าเราเราเราก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดีคนนะ เออเรามีไม้อยู่แล้วนะ เออ เมื่อไหร่มันจะเช้าแล้ว เฮ้ยมันโดดได้อ่ะเฮ้ยมันโดดได้จริงๆด้วยแฮะไอ้ซอมบี้พวกนี้ มีผึ้งด้วย แล้วเราต้องรอมันมาที่นี่ให้หมดเลยแม่คน แล้วหลังจากนั้น ดอกรองมันตีมันตีมันตีมันจะตายไหมคนนะ ไอ้ซอมบี้บอกบืนเนี่ย บอกเลยว่าตีติดพิษไอ้ซอมบี้คาเนี่ยตีโคตรไกลแต่แล้วตัวมันดาวยักษ์ไก่มันไม่เหมือนกัน เดี๋ยวขอค้าไปนี่กัน เรามาดูว่าทรัพยากรไม้เราจะพอหรือเปล่า อะไรเอ้ามันไม่ยอมค้าป่ะ เออค้าสิเออ ทำจริงผมกดค้างก็ได้แล้วนะ ตรงนี้ก็มีไม้ตอนนี้นี่หว่า เราเรามาตอนเรามาอาศัยที่ตอนนี้เลยเลยกัน เออนี่ไง มัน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 ไม่เชื่อมต่อกันวะเนี่ย เราต้องรีบขุดนะแต่เดี๋ยวไม้มันหายไม่งั้นบอกเลยว่าคงจบตรงนี้เลย เอ้ยดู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 อุ้ยไม้หายต่อหน้าเลย เออไม่เห็นสกอร์เลยคนนะ skeleton อ่ะบอกเลยว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะตัวปัญหาเลยนะไอ้สกอร์เนี่ย แต่ไม่เป็นไรถ้ามันไม่มีมันก็ดีคนนะมันคงซอมบี้โดนฆ่าตายไปแล้วแหละ ไอ้ตัวนั้นมันทำแล้ววะน่ะ ซอมบี้บึกบึน เหมือนในป่าเนี่ยอุ้ยมันมีค้างคาวด้วยว่ะหนุนนกมันมีนกเดียววะนะ เฮ้ยซอมบี้บึกบึนมันอยู่ในน้ำเต็มหมดเลยอ่ะ แล้วผมทำยังไงวะเนี่ย โอ้โห มาทำอะไรครับพี่ เออผมผมมาขอกินนะครับอ๋อ มากินใครหรือครับมากินคุณเหรือครับมาที่นี่จะมาทำอะไรเหรอครับเออนั่นแหละดีครับเขามากินผมมา ผมก็ไม่ให้เขากินนะครับเขาก็มากันเยอะแยะเลยมาจองผมนะนะ เขาจองผมผมเป็นอาบุฟเฟ่กับเขาใช่ไหมเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้มันคือไม่มันขึ้นสูงมัน มันต่อตัวกันได้ด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยมันต่อตัว นี่นายกำลังจะต่อตัวแล้วขึ้นมาแล้วใช่ไหม แต่มันสายไปกันไปแล้วถ้าฉันหลับไปตรงนู้นแล้วฉันรอดแน่นอนแต่ข้างหน้าน่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันจะมามันก็อยู่ไหมอ่ะมีหมาด้วยเอ้ยหมายังรอดอยู่ไหมเนี่ย เออเราจะไม่ทำสิ่งโหดร้ายกับหมานั่นนะเจ้าหมาตัวนั้นนะนะเจ้าหมาน้อย เราเราจะเป็นคนดีนะนะเราจะไม่ให้หมาตัวนั้นตายเด็ดขาด โดยการผมจะไม่ล่อมันนะ นั่นแหละถ้าผมไม่ล่อมัน